สวัสดี เอฟ ซี ที่ติดตามรับชม และให้กำลังใจมาโดยตลอด พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญชนิดสิบบาท เป็นเหรียญปีพศหายาก เป็นเหรียญที่มีราคาซื้อขาย มีช่องรับซื้อหลายช่องนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญหายากนะครับ ผลิตน้อย ปีพศอะไรเดี๋ยวจะพาไปติดตามรับชม ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ให้ทางช่องมีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมตลอดไป ก็มาพบกับข้อมูลเหรียญที่มีราคาซื้อขาย เหรียญนี้เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ สองล้านนิดๆ ราคาซื้อขายก็ยังไม่แพงอยู่ที่หลักสิบนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณไม่เกินห้าสิบบาท ตามสภาพผ่านการใช้ ต่ำต่ำสุดก็อยู่ที่ สามสิบบาท หายากนะครับ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หายากช่องสมาคม ชาแนล ก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่สองเหรียญ นำมาทำคลิปนี่แหละนะครับ ก็มีหลายเหรียญนะครับ แบ่งปันไปให้กับช่องเครือข่ายบ้าง ให้กับช่องพันธมิตรนะครับ ก็แบ่งปันไปหลายช่องนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าช่องสมาคม ชาแนล เนี่ย ที่มีเหรียญและแบ่งปันไปเนี่ย ถ้าช่องไหนไม่ชัวร์นะ ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะไม่แบ่ง ไม่แบ่ง ไม่แบ่งปันเหรียญไปเป็นเด็ดขาด ไม่ใช่ว่ากลัวเขาจะโกง โกงก็ไม่ได้เสียหายอะไรเยอะแยะ เหรียญราคาสิบบาทนะครับ เพียงแต่ว่าต้องการอยากให้วงการเหรียญมันไปได้ดี นักสะสมหลายๆช่อง พ่อค้าหลายๆช่องนะครับ ที่ช่องสมาคม ชาแนล สังเกตในการประกาศรับซื้อเหรียญในการซื้อเหรียญ ช่องสมาคม ชาแนล จะรู้เลยว่าช่องไหนซื้อจริง ช่องไหนซื้อไม่จริงนะครับ มันสังเกตกันได้ง่ายๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปโกหก ไม่จำเป็นต้องไปทำเอายอดวิวอะไร ยอดวิวมันได้อยู่แล้วนะครับ มันจะได้โดยบังเอิญได้โดยเฉพาะในเรื่องของมันนั่นแหละนะครับ ไม่ต้องไปโกหกนะครับ ช่องสมาคม ชาแนล ไม่โกหกนะครับ ไม่โกหกเลย เหรียญราคาที่ช่องสมาคม ชาแนล ขายนะครับ ราคาเท่าไหร่ ราคาแพงหรือราคาไม่แพงก็พูดความจริงนะครับ ช่องที่เขารับซื้อนะครับ เขาก็ซื้อจริงนะครับ เขาซื้อ เขาซื้อไปเขาก็ขายต่อนะครับ อันนี้คือพ่อค้านะครับ เขาไม่ได้นำเหรียญที่มีตำนานมีอะไรมาทำให้เป็นตัวอย่างประกาศรับซื้อหรอกนะครับ เขาซื้อเหรียญนี้เขาก็เอาเหรียญนี้แหละมานำเป็นมาทำเป็นตัวอย่างในการประกาศรับซื้อนะครับ หลายๆช่องก็เอาอะไรแบบต่อมีอะไรมานะครับ ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ อันนั้นไม่รู้เขาซื้อไปทำไมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเหรียญหรือเป็นนักสะสมคนรุ่นใหม่นะครับ เป็นการหารายได้เสริมเกี่ยวกับเหรียญก็ดูให้ดีนะครับ ช่องไหนที่เขาประกาศรับซื้อจริง คือสามารถติดต่อได้ว่างั้นเถอะนะครับ สามารถติดต่อได้ สามารถส่งเหรียญไปขายได้ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ในในส่วนนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ